เป็นไงเมื่อกี้เนี่ยเป็นไง หมดแรงเหรอ ฮะ
เวลาโดนครับ
ฮะ
เวลาโดน
เบิดแรงบอกหัน นี่ครับต่อยเสร็จก็เป็นเพื่อนครับมีแต่เพื่อนกันนี่ก็เพื่อนกัน นี่ครับเพื่อนกันหมดครับต่อยเสร็จก็เป็นเพื่อนกัน นี่ครับชีวิตนักมวย นี่ครับ ต่อยเมื่อไหร่
บ่มีรายการ
ยังไม่มีรายการ อันแล้วเก่งโพดบ่มีผู้สู้ นี่ครับจรวดไฟครับ เพิ่งต่อยกับลิงลม ต่อยเสร็จก็เป็นเพื่อนกัน นี่ครับเด็กๆ นี่ครับเพื่อนกันครับ ต่อยกันมาหมดทุกคนแล้วครับเนี่ย เข้ามาเข้ามาเข้ามายืนเลย เข้ามายืนกัน ยืนกันหมด นี่ครับชีวิตนักมวยครับ โตขึ้นแล้วก็ต้องต่อยกันอีกครับถ้าน้ำหนักได้ก็ต้องต่อยกันอีก ตัวเท่ากันเลยรู้ป่ะ นี่ครับมาแสดงความดีใจกับลิงลมครับจรวดไฟครับ ต่อยกันมา4 ครั้งแล้วครับ จรวดไฟชนะ3 ครั้งลิงลมชนะ1 ครั้ง เจ็บมองไหนแน่มัน เจ็บขาบ่ เดี๋ยวก็เศร้าดอกเดี๋ยวก็เศร้าเอาไหมอย่างเงี้ยบ่ เศร้าไหมเอาไหมเนาะ เอาไหม นี่ครับ ซับนี่แหละครับมาเบิ่งมวยพิษโลก อยู่บางระกำพิษณุโลกครับ